สวัสดีครับทุกท่าน ผมสุเมธนะครับ วันนี้จะพาท่านไปเที่ยวชมหอฟ้าเทียนถานครับ หอฟ้าเทียนถานเริ่มก่อสร้างเมื่อปีคศ 1420 หรือประมาณสมัยอยุธยาตอนต้น มีพื้นที่ทั้งหมด 2,730,000 ตารางเมตร ภายในอุทยานมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญทั้งหมด 3 ส่วน อันได้แก่ แท่นบูชาฟ้าหยวนชิว พระที่นั่งหวงฉิงหยู่พร้อมกำแพงสะท้อนเสียง และพระที่นั่งฉีเหนียนเดียนด้วยครับ หอฟ้าเทียนถานที่นี่เป็นกลุ่มสถาปัตยกรรมสำหรับประกอบพิธีบวงสรวงที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีไหว้ฟ้า ขอฝนตลอดจนงานพืชมงคลของราชวงศ์หมิงและชิง เป็นหนึ่งใน7มรดกวัฒนธรรมโลกที่ตั้งอยู่ในกรุงปักกิ่ง หอฟ้าเทียนถานมีพื้นที่กว้างใหญ่ มากด้วยพืชพันธุ์ที่หลากหลาย และแวดล้อมด้วยระบบนิเวศที่ดี จนกลายเป็นสวนสาธารณะที่โด่งดังโดดเด่น เนื่องจากเป็นสถานที่ที่ผู้สูงอายุชาวกรุงชื่นชอบที่สุด จึงได้รับฉายาว่าเป็นดิสนีย์แลนด์ของผู้สูงอายุในปักกิ่งทีเดียว คนแก่ที่ชอบออกกำลังกายและแข็งแรงมาก ก็จะโชว์ฝีมือบนเครื่องกีฬาต่างๆ แต่ถ้าเป็นคนที่ยังไม่แข็งแรงมาก หรือกล้ามเนื้อยังไม่เยอะ ซึ่งยังไม่สามารถใช้เครื่องอุปกรณ์กีฬาไฮโซแบบนี้ได้ เวลาออกกำลังกายเขาก็ต้องเริ่มต้นจากขั้นตอนแรก นั่นคือออกกำลังกายกับต้นไม้โบราณในสวน เช่น เอากระตุกสันหลังไปนวดกับต้นไม้ หรือไม่ก็จะเอาหัวไหล่ไปชนกับต้นไม้ จนกระทั่งถึงว่าเมื่อไหร่เอาร่างกายไปชนกับต้นไม้ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว แสดงว่าไปเล่นเครื่องอุปกรณ์ไฮโซได้ละ ส่วนคนแก่ที่ชอบสงบ ก็จะจับกลุ่มเล่นไพ่กัน การเล่นไพ่ก็มีแพ้มีชนะเช่นกัน แต่ว่าไม่ได้เล่นเพื่อเอาเงิน ไอติมแท่งหนึ่งก็ทำให้คนเฒ่าคนแก่เหล่านี้เบิกบานใจได้อยู่แล้ว แรกเริ่มที่ช่างโบราณวางแผนก่อสร้างหอฟ้าเทียนถาน ก็ตั้งใจที่จะถวายแผ่นหยกทรงกลมขนาดยักษ์แด่เทพเจ้าสวรรค์ จึงมีการปลูกต้นสนซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่เขียวขจีทั้งปีในบริเวณรอบนอกของหอไหว้ฟ้าทรงกลม เป็นสัญลักษณ์ของแผ่นหยกสีเขียว ส่วนหอไหว้ฟ้ารูปกลมนั้นจึงเปรียบเทียบเป็นรูตรงกลางบนแผ่นหยก ภายในบริเวณศาลเจ้าหอฟ้า จะมีต้นโบราณทั้งหมด 2562 ต้น ต้นโบราณต้นนี้มีอายุมากกว่า 600 ปีแล้ว ในช่วงเช้าผู้สูงอายุจะชอบมาออกกำลังกายรอบๆต้นนี้ ส่วนคนไทยที่มาเที่ยวกันก็นิยมใช้เลขประจำต้นไปซื้อหวยครับ ส่วนสนามหญ้าแปลงเล็กๆที่อยู่ข้างๆต้นโบราณต้นนี้ จัดเป็นรูปจำลองของเตาลูกไก่ ช่วงสุดสัปดาห์ที่นี่จะคึกคักมาก เพราะจะมีการจัดมุมสรรหาลูกเขยหรือลูกสะใภ้หรือคู่หมั้นขึ้นที่นี่ จึงถูกเรียกขานอย่างล้อเล่นว่าตลาดมนุษย์ ถ้าหนุ่มหล่อคนไทยใครอยากได้เมียเป็นคนปักกิ่ง ก็เตรียมประวัติส่วนตัวและโฉนดที่ดิน เดี๋ยวพาไปดูตัวนะครับ มีปูชาสถานสองแห่ง ตั้งอยู่ทั้งทางเหนือและทางใต้ของหอฟ้าเทียนถาน ปูชาสถานทางใต้ชื่อว่าหยวนชิว เป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้ทรงรายงานผลการบริหารราชการแผ่นดินต่อจักรพรรดิสวรรค์ ปูชาสถานทางใต้ชื่อว่าฉีเหนียน เป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้ทรงประกอบพิธีขอฝนให้พืชผลธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นจุดวิวหลักที่คณะทัวร์ต้องมาเยี่ยมเยือน เมื่อเข้ามาในบริเวณฉีเหนียนเดียน จะเห็นพระที่นั่งองค์ใหญ่ เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นตามจินตนาการเกี่ยวกับจักรวาลของคนจีนสมัยโบราณ ภาพของพระที่นั่งฉีเหนียนเดียน มักจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของนครปักกิ่ง พระที่นั่งสร้างบนฐานหิน3ชั้น สูง 38 เมตร เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ภายในตำหนักมีต้นใหญ่ทั้งหมด 28 ต้น และต้นเล็กอีก 8 ต้น รวมกันแล้ว 36 ต้น ทางตอนเหนือของพระที่นั่ง มีป้ายบูชาของเทพเจ้าหวงเทียนช่างตี้หรือจักรพรรดิสวรรค์ ถ้าท่านอยากให้สวรรค์คุ้มครองหรือจะขอพร ก็เชิญกราบอธิษฐานได้ เมื่อเที่ยวเสร็จออกจากเทียนถันแล้ว ข้ามถนนก็มาถึงตลาดหงเฉียว ซึ่งเป็นตลาดขายไข่มุกและสินค้าขนาดเล็ก ที่มีชื่อเสียงของปักกิ่ง ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ คนไทยนิยมเรียกที่นี่ว่าตลาดรัสเซีย อยู่ใต้ดินของตลาดหงเฉียว มีร้านขายอาหารว่างพื้นเมืองปักกิ่งร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านมิชลิน ชื่อว่าอินซันโต้จื้อคำว่าโต้จื้อนั้นหมายถึงว่าน้ำหมักถั่ว คือทำจากถั่วเขียวหมัก เป็นรสชาติพิสดารเป็นอย่างยิ่ง นักท่องเที่ยวต่างถิ่นมักจะนิยมชิมดู เสร็จแล้วก็ขนานนามว่าเป็นเครื่องดื่มซึ้งใจ เพราะท่านที่ชิมเป็นครั้งแรก มักจะน้ำตาไหลเสมอ ถ้าคุณมีโอกาสแวะเข้าร้านนี้ก็ลองชิมดูแล้วกันนะครับ วันนี้แนะนำหอฟ้าได้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ